มาออกแล้ว ขณะนี้กัญญาพัฒน์เป็นตัวนำ แก่นทิพย์ที่สอง โค้งไป สาม กัญญาพัฒน์เป็นตัวนำแก่นทิพย์ที่สอง หนังเตบอยที่สาม ที่โค้งไปสองออกทางตรง ขณะนี้ แก่นเพชรเป็นตัวนำ มาออกแล้ว ขณะนี้กัญญาพัฒน์เป็นตัวนำ กันทิพย์ที่สอง โค้งไป สาม กัญญาพัฒน์เป็นตัวนำแก่นทิพย์ที่สอง นังเตบอยที่สาม ที่โค้งไปสองออกทางตรง ขณะนี้ แก่นเพชรเป็นตัวนำ